โอ้โหด
ยากอีกแล้วสิ
โหดยิ่งขึ้นแต่รู้สึก แต่รู้สึกว่า
<laughs> ไปกี่ไปกี่หนแล้วเนี่ย
แต่รู้สึกว่าพี่พัชนีไม่กลัวเลยนะครับไม่กลัวเลยนะเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยใจไป หาที่มันกลัวไม่ได้
<laughs>
เอ้า ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของคลิปตามหาคนทำงานเลยครับซึ่งผมมีเป้าหมายที่จะทำให้พี่พัชนีตอบไม่ได้
อืม
แต่ปรากฏว่าเหมือนกับตอบเหมือนกับโอ้โห ขนมกรุบกรอบเลยนะฮะ
ก็แถมให้อืม
อืม
อืม
เอ้าผมจะตามหาครีเอทีฟ
ค่ะ
คนที่มีลักษณะของครีเอทีฟนะครับโดยผมที่จะเน้นตรงประเด็นคือแน่นอนครับครีเอทีฟนี้ต้องคิดเป็น และอีกอีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับผมนะฮะคือนำเสนอเก่ง
อืม
คิดเป็นและนำเสนอเก่ง
โอเค
มี ลายมืออะไรตรงไหนบอกบอกได้บ้างครับว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้
โอเค ครีเอทีฟก็คือผู้ขายฝันใช่ไหม
อ่าเขาต้องมีจินตนาการ
อ่าแน่นอนใช่
คนนี้ครีเอทีฟดีคิดเป็นคิดแบบเอ่อเขาเรียกอะไรคิดพลิกแพลง
อืม
พลิกแพลงคิดกับหัวกับหาง
อ่า ค่ะ
คิดอะไรนะเอ่อมันจะไม่ได้เพ้อฝันหรอก เป็นการแบบว่าสร้างคิดแบบจินตนาการจินตนาการในสิ่งที่เป็นไปได้
อ่าโอเคนะคะ ฉะนั้นคนนี้จะไปในแนวของศิลปะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
ครีเอทีฟ
อ๋อ
นักแต่งเพลงนะคะ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นง่ายๆเส้นสมองตกเนินจันทร์
อ๋อไปดูที่เส้นสมองก่อน
อ่าเป็นนักอ่าศิลปะ
เส้นสมองตกเนินจันทร์อีกลึกต้นต้นหรือว่ากลางหรือว่าปลายเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันไม่ ออกปลายละ
ปลายเลยนะฮะ
นี่อย่างนี้
อ๋อยิ่งปลายยิ่งดีนะฮะมันจะ
รวมไปถึงนักแต่งเพลง
ครับ
นะคะแต่อย่างนี้ช้าไปหน่อยนะคะอย่างนี้จะเป็นการตัดสินใจช้า
อ๋อเอาอยู่กลางๆดีกว่าใช่ไหม
เอากลางๆแต่ว่าตกในเนินจันทร์เนินจันทร์ไม่ใช่ช่วงต้นนะถ้าช่วงต้นมันจะไปโดนอังคารสูง
เข้าไปว่าเอา อ๋อ
ยังกล้าเสี่ยงนะคะ
อ๋อ
เนี่ย จะออกมาอยู่ประมาณตรงนี้นะคะเนินจันทร์รวมไปถึงพวกกุ๊กที่
ฝันฝันนะ ถ้า
กุ๊กก็ยังไม่ใช่นะคะจะเป็นพวกที่แนวคิดประดิษฐ์ประดอยมีความฝันมีจินตนาคนนี้บอกได้เลยจินตนาการ
อืม อ๋อเราต้องมองที่จินตนาการเป็นเรื่องหลักก็คือดูที่เส้นสมอง
อ่าคนนี้มาในลักษณะจีนนะแต่ฝ่ามือต้องยาวนะ
ควรจะฝ่ามือยาวควรจะ
อ่าฝ่ามือยาวฝ่ามือยาวนิ้วยาวพวกนี้จะเป็นพวกศิลปะ
อื
หรือพวกคิดอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะเป็นคนชอบอยู่เงียบๆชอบคิดชอบฝันอะไรประมาณนี้ฝ่ามือจะยาวนี่ที่ต่อนิ้วให้
ม
นะอย่างมือคุณเก่งนั่นแหละ
อืม อื
คุณเก่งทำงานอะไรล่ะ
ม อืม
ยกสิ
ก็นี่แหละฮะทำนานทำนองนี้แหละฮะ
อ่าคุณเก่งก็เป็นโปรดิว
เออฮะ
นะคะนั่นแหละเหมือนกัน
ครับเออ
นะคะ ฉะนั้นจะเป็นในลักษณะนี้นักแต่งเพลงอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นในลักษณะนี้
อ๋อ หรือว่าดูที่เส้นสมองเป็นหลักแล้ว
เส้นสมองตรงนี้อ่านว่าเป็นคนที่อยู่ในความฝันจินตนาการ
ควรจะยาวอยู่จนมาตกที่เนินจันทร์กลางๆนะฮะ
อ่ากลางๆแต่ถ้าต้นนั้นจะเข้านักธุรกิจ
กลางๆถ้าต้นๆก็จะเป็น
ตาต้นเนินจันทร์จะเป็นนักธุรกิจแต่ตรงนี้เข้าฝันละ
แล้ว เข้ากลางๆถ้าเกิดถ้าเกิดไปปลายยาวๆมากเกินไปมันก็จะเป็นบ้า
มันช้าอ๋อยังยังยังไม่บ้าเป็นแค่ฝันแต่ถ้ามาตรงนี้เลย
นะ เข้าเป็นเนปจูนนะฮะ
เข้าไปเนปจูนและประกอบกับฝ่ามือนิ่มเหลวเส้นละเอียดมากระวังจะบ้า
อ่า ฝันมากไปหน่อย
คือจุกจิกจู้จี้คิดมากใบไม้ไหว
เออ อ๋อ
ใบไม้ไหวก็คิดมาก
เออ
พวกนี้ระวัง
อืม
อันตราย
ครับอ๋อ
นะเส้นละเอียดละเอียดนะคะพวกนี้อันตรายมาก
อืม ครับอ่ะอันนี้ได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 ้หนึ่งโจทย์แล้ว
ค่ะ
อีกโจทย์ข้อหนึ่งก็คือว่าเอ่อครีเอทีฟส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนแบบอย่างที่ว่าพี่วินีว่าก็คือพอมันฟุ้งฝันมากๆเนี่ย
ไอเดียไอเดีย
มีไอเดียมากๆแล้วมันฟุ้ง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 มากๆเขาคิดมาก จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือนำเสนอไม่เก่ง ส่วนมากเลยนะการนำเสนอการนำเสนอนี่มันจะต้องมีการเรียบเรียงมีโครงสร้าง
อืม อืมอืม
มีอะไรมี step เป็นความคิดอะไรพวกนี้นะฮะครีเอทีฟส่วนมากจะพูดจุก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 นะฮะคือประกายความคิดเขาวิ่งวิ่งอะไรพวกนี้นะฮะทีนี้ผมจะหาคนนำเสนอเก่งดูได้ไหม
โอเค อืม อืม ฉะนั้นอ่ะ นำเสนอก็ต้องมีการวางแผนใช่ไหม
อ๋อไปดูที่การวางแผน
เส้น
ครับไปดูเส้นใจแล้ว
ใจแตกหางสอน
ไปดูว่ามันนี้คนนี้อ๋อ
วางแผนเมื่อวางแผนเสร็จแล้วนำเสนอต้อง
อืม
connection
อ๋อ มี sense เรื่อง connection
เส้นอ่ะต้องคุณไปวางแผนเสร็จแล้วต้องไป connection
อื มใช่ใช่
นะคะวาง connection แต่นี้คนนี้เนี่ย
ครับ
นอกจากฝันแล้วหาเงินด้วยหรือเปล่า
อืม
เขาต้องหาเงินด้วยป่ะนำเสนอต้องการเงินป่ะ
ต้องการเลยครับ
อ่าต้องการเงินมีหัวธุรกิจ
อ๋อ
นี่เส้นนี้
ไปไปเส้นพุทธแล้วอ่า
อ่าไม่เป็นพุทธถ้ามีวาทศิลป์ก็เติมตัวนี้เข้าไปอีก
เส้นพุทธโผล่มาครับ อ๋อ
เห็นไหมฮะ
เออไอ้ปลายนิ้วก้อยกับไอ้ตรงไอ้ไอ้ไอ้นี่สำคัญเลยนะฮะ
อ่ะมันต้องใช้ สำคัญคือมีวาทศิลป์ในการพูด
อื
แล้วก็มาตรงนี้และดีไม่ดีเส้นตรงนี้ที่ตกเนินจันทร์อาจจะแยกออกไปตรงนี้ด้วยก็ได้
ม อ๋อแก้ปัญหา
แก้ปัญหาอีกด้วย
อ่า
ฉะนั้นมันจะเข้าข่ายว่าไม่ใช่ฝันอย่างเดียวละนำเสนอเพื่อต้องการเงินเป็นธุรกิจละเข้าสู่ connection การวางแผนการบริหารละ
อืม
นำเสนอเพื่อได้เงิน
อืม
แต่ถ้าคนคนนี้
ครับ
ไม่ใช่เจ้าของ ก็ต้องเจ้าของต้องใช้ให้ทำก็ต้องเป็นในแนวนี้
อื มแล้วถ้าสมมุติว่ามีบางคนนะ บางคนเขาไม่สนใจเรื่องเงินละ
อืม
เขาเป็นครีเอทีฟแต่ว่าบางทีอยากจะทำงานเพื่อช่วยสังคม
อืม
บางคนนี่โอ้โหออกแบบเห็นไหมพี่ไม่ได้เห็นนะบางทีทำโฆษณามาแบบรณรงค์เพื่อช่วยสังคมอะไรพวกนี้อันอันนี้จะต้องเป็นเข้าตรงต้องดูธุรกิจหรือเปล่า
อืม หมายถึงรณรงค์เพื่อ
เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นบางทีเขาอาจจะคิดแคมเปญอะไรเขาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องหาเงินเลยนะ
อืมอืมอืม
เช่นแคมเปญเรื่องเอ่อต่อต้านบุหรี่บ้าง หรือว่าแคมเปญแบบว่าเอ่อเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยบ้าง
อืมไม่หวังเงิน
รณรงค์ต่อต้านเผด็จการบ้าง
คนนี้หมายถึงทำเพื่อหมายถึงว่าทำอะไรนะคิดใช่ไหม
เออ ทำเพื่ออุดมเอ่อคิดทำเพื่ออุดมการณ์แต่ใช้สมองของตัวเองเนี่ยครีเอทีฟเนี่ยฮะทำงานเพื่อสังคม
อ่า อ๋อไม่คิดอะไรนะคะ
ครับ
พวกนี้มือจะออกปรัชญา
อ๋อ
ข้อนิ้วไม่มีเนื้อกระดูกจะปนปน
อื
ทำเหมือนนักประพันธ์ไส้แห้ง
ม คือไม่ได้สนใจ
ไม่สนใจเงินส่วนเพื่ออุดม
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่สนใจเออ
ไม่เป็นไรกูอยู่ได้
เออ
อุดมการณ์
อุดมการณ์เป็นเรื่องใหญ่อ๋อ
ฝ่ามือจะแห้งแบน
อ๋อ
ฝ่ามือหนาๆ
อ๋อ
อุ่มๆพวกนี้จะคิดถึงเงิน แต่ฝ่ามือแห้งแบนบาง
เออ
เอาเลี้ยงแก้วเดียวกูก็ไม่สนใจให้ใครและกูไม่ต้องการผลตอบแทน
ไม่เออ เออ
ต้องการอุดมการณ์
ใช่ทำงานเพื่อช่วยสังคมจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ แล้วก็เป็นคนตรง
ยังยังยัง
อ่ะ จบได้แล้วเราคุยกันนอกเรื่องนานแล้วเห็นไหมเป็นไง
ฮะ
รูปด่วนแล้วใช่ไหมอืมโอเคเห็นไหม
เออเอา
ไม่มีละเห็นไหมมีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้านะ
อืม ค่ะ
ส่วนสำคัญที่สุดของส่วนหนึ่งที่ผมต้องตามหาคนทำงานนะครับก็คือนักบัญชี
อ๋อนักบัญชีอ่ะก็ได้
ใช่นะนักบัญชีนะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า
เออยังต้องบ่ายยังได้ได้ อ่าอ่า
นะครับ
ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้ว
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะค่ะ
สวัสดีครับ